สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ J Action Guy เหมือนเดิมครับวันนี้ผมมีปืน สวยๆอีกหนึ่งกระบอกมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าเป็นปืนที่ค่อนข้าง พิเศษหน่อยนะฮะ มาดูเลยครับ นะตัวนี้นะครับ เพื่อนๆคงเคยเห็นนะฮะปืน ในลักษณะแบบนี้นะครับ เท่าที่ทราบหรือเท่าที่เคยเห็นเนี่ย เราก็จะรู้ทันทีว่ามันเป็นปืนสำหรับการแข่งขันนะฮะที่เราเห็นเขาแข่งกันใน ซีเกมส์เอเชี่ยนเกมส์หรือโอลิมปิกอะไรแบบนี้นะฮะมันเป็นปืนที่ทำขึ้นมาสำหรับการแข่งขันโดยเฉพาะนะครับ โอเคมาว่ากัน ปืนตัวนี้นี่นะครับ คือ morini cm22 นะฮะตามตรงนี้ที่เขามีบอกไว้อยู่ ปืนตัวนี้เป็นปืนที่ใช้สำหรับการแข่งขันโดยเฉพาะนะครับอย่างเช่น ซีเกมส์เอเชียนเกมส์หรือแม้กระทั่งโอลิมปิกเกมนะครับ โดยปืนประเภทนี้เนี่ย การแข่งขันเนี่ย จะอยู่ในกฎของ ที่เขาเรียกว่า ISSF นะครับหรือก็คือสหพันธ์ยิงปืนนานาชาตินะฮะ อย่างที่เราเห็นกันนะครับ การแข่งขันยิงปืนในนามทีมชาติ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็จะใช้ปืนลักษณะประเภทนี้นะฮะไม่ได้หมายความว่าจะเป็นยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวนะครับ ตอนนี้ปืนตัวนี้ผมต้องยอมรับเลยว่าผมมีข้อมูลค่อนข้างน้อยฮะผมได้ข้อมูลมาค่อนข้างน้อยเพราะว่ามันเป็นปืนที่ใช้เฉพาะทางจริงๆนะครับ โอเค ปืน morini ตัวนี้นะครับผลิตโดยบริษัท Morini Competition Arm นะฮะ เจ้าของก็คือเซซาเล่ morini นะฮะ เพราะฉะนั้นปืนของ morini เนี่ยเขาก็จะใช้รหัสหรือโมเดล ของปืนนะฮะขึ้นต้นด้วย CM นะฮะอย่างเช่นตัวนี้ก็คือ morini cm22m นะฮะ CM นี่ก็คือย่อมาจากชื่อของเซซาเล่ morini นี่เองนะฮะ อย่างปืนตัวนี้นะครับ รหัส cm22m ก็คือใช้กระสุนขนาด .22 LR นะครับซึ่งจะใช้ลงแข่งในระยะ 25 เมตรเท่านั้นนะฮะ ปืนของ morini เนี่ย จะมีผลิตทั้ง เป็นปืนยาวไรเฟิลปืนอัดลมนะฮะทั้งสั้นทั้งยาวซึ่งทั้งหมดที่เขาผลิตเนี่ย เขาผลิตเพื่อจุดประสงค์หลักก็คือเพื่อการแข่งขันตามกฎและระยะกำหนดยิงของ ISSF หรือสหพันธ์ยิงปืนนานาชาติเท่านั้นนะฮะทั้งสิ้น จะว่าอย่างนั้น พูดง่ายๆก็คือปืนทุกรุ่นที่ถูกผลิตเนี่ย คือเพื่อจุดประสงค์ในการแข่งขันเท่านั้นนะฮะ อย่างปืนกระบอกนี้เนี่ยนะฮะ ปืนกระบอกนี้เคยเป็นปืนของนักกีฬายิงปืนทีมชาติท่านหนึ่งนะครับ แต่ต่อมาเนี่ย เพื่อนรุ่นพี่ของผมนะครับก็ได้รับมาดูแลต่อนะฮะแล้วก็ได้นำไปแต่งนะฮะแต่งโฉมนะครับ ซึ่งต้องบอกได้เลยว่า ทำออกมาได้สวยมากๆเลยนะครับ ประเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพของ morini เดิมๆนะฮะให้ดูนะครับ แล้วมาดูตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะฮะคือแต่งออกมาได้แบบคลาสสิกเลยนะฮะ เพื่อนๆดูนะครับดูลวดลายนะฮะ ลวดลายทั้งตัว โครงปืนนะครับ และตัวสไลด์นะฮะถูกแกะลายมาอย่างสวยงาม เห็นไหมฮะ นี่นะครับถูกแกะลายมาอย่างสวยงาม ซึ่งดูแล้วเข้ากันมากเลยนะฮะกลายเป็นปืนคลาสสิกไปเลยนะฮะ ดูใกล้ๆนะครับ เห็นไหมฮะแล้วตรงด้ามเนี่ยฮะ ก็ยัง ไปทำการยิงทรายมานะครับ ซึ่งเดิมแต่เดิมทีเนี่ยก็จะเป็นไม้ซึ่งในนี้มันก็ยังเป็นไม้อยู่เพียงแต่ว่าเขายิงทรายเคลือบเข้าไปนะครับตัวนี้นะฮะ สวยงามมากนะครับ พอเห็นแล้ว มันคลาสสิกมากเลยเห็นไหมฮะ ในการขึ้นลำนะฮะของปืนชนิดนี้ก็จับตรงนี้นะครับจับตรงนี้ นะฮะเดี๋ยวผมปลดแม็กออกก่อนนะฮะ เคลียร์กระสุน โอเค ไม่มีกระสุนนะฮะ ก็อย่างที่บอกตัวนี้ใช้.22 LR นะฮะแม็กเนี่ยบรรจุได้6นัด วิธีขึ้นลำก็คือดึงตรงนี้นะฮะเนี่ยดึงตรงช่วงสไลด์เนี่ย นี่ก็คือการขึ้นลำแล้วนะฮะ แล้วก็ลั่นไกนะฮะตรงนี้ก็ยังมีปุ่มล็อกนะฮะเวลาล็อกสไลด์ขึ้นลำแล้วค้างสไลด์ก็ ขึ้นแล้วก็กดตัวนี้ไว้นะฮะ ก็จะเป็นการค้างสไลด์ พอเราต้องการจะปลดสไลด์ก็เพียงแค่ดันถอยหลัง สไลด์ก็กลับคืนนะฮะ สวยงามมากครับทำลายออกมาได้สวยจริงๆนะครับ เห็นไหมฮะ โอเค ปืนตัวนี้เนี่ยท่านเจ้าของปืนนะครับ ได้รับดูแลต่อมาในราคา 65,000 บาทนะฮะ ก็ เอาข้อมูลมาให้คร่าวๆนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าปืนรุ่นนี้นี่ผม ไม่ค่อยมีข้อมูลเลยมันเป็นปืนที่เขาใช้เฉพาะในการแข่งขันจริงๆนะฮะ ก็ เรียกว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ก็สำหรับ ปืนสั้น Morini cm22m ตัวนี้นะครับ ก็ผมก็คงจะมีข้อมูลแต่เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆท่านใดที่มีข้อมูลของปืนตัวนี้เพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะฮะ ทั้งผมและเพื่อนๆที่รับชมก็จะได้ทราบข้อมูลเพิ่มเติมไปพร้อมๆกันนะครับ ก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยทีเดียวนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับกับตัว morini cm22 นะฮะแกะลาย นะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะฮะ สวัสดีครับ